สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีเมถุน หรือลัคนาเมถุนก็สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงโหราศาสตร์ไทยประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ค่ะ เราก็มาเริ่มดูกันเลยนะคะ ดวงดาวที่อาจารย์วางไว้เป็นดาวประจำเดือนมีนาคมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูดาวประจำตัวชาวเมถุนก็คือดาวพระพุธนะคะ ดาวพระพุธตอนนี้นะคะ ดาวประจำตัวของชาวเมถุนอยู่เรือนมรณะนะคะ อยู่เรือนมรณะ และก็ดาวพระพุธนะคะ มาจากเรือนพันธุด้วยนะคะ ตนุมรณะพันธุมรณะก็จะแปลในแง่ของความหมายว่าชาวเมถุนบางท่านมีเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่อาศัยย้ายงานย้ายบ้าน หรือบางท่านก็แค่ย้ายห้องก็มี คือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในช่วง ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ อ่า มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เกิดขึ้น เพราะท่านอยู่คำว่ามรณะนะคะ คือการเปลี่ยนแปลง แต่การเปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้ทำให้ท่านแบบ ต้องเสียหายนะคะ เราต้องมาดูดาวที่ให้คูณหนึ่งเจ้าเรือนมรณะเนี่ยเป็นเกษตร มันก็แปลว่าช่วงนี้ กับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ พูดถึงวันนี้เนี่ยท่านก็ยังแบบว่าทำอะไรแบบ คำว่ามรณะอาจารย์มองว่ามีสติมากขึ้น ไตร่ตรองมากขึ้น สุขุมมากขึ้นในความหมายดาวพระพุธมรณะ อ่า เอกสารจะเซ็นอะไรจะพูดจะอ่านเขียนอะไรก็แล้วแต่อาจารย์มองว่าชาวเมถุนค่อนข้างจะ นิ่งวิเคราะห์ใช้เอ่อเขาเรียกว่าสติมากขึ้นแน่นอนนะคะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าถึงขั้นเฉื่อย เพราะยังมีพระ พระอังคารมากระตุ้นอยู่นะคะ พระอังคารมากระตุ้นนะคะ พระอังคารมาจากเรือน ลาภะของท่าน นะ เรือนลาภะมรณะ ก็กระตุ้นในแง่ของการแสวงหาโชคลาภก็ได้ อ่านะคะ มาจากเรือนอลิ อลิมรณะจะแปลว่าศัตรูแพ้ภัย แต่ลาภะเนี่ยคือแสวงหาโชคลาภ แสวงหาเงินหาอะไรอยู่ ก็คือยังขยันทำมาหากินอยู่ ก็ต้องพูดอย่างนี้เนาะ ค่ะ และก็มีดาวพระศุกร์มาอยู่ตรงนี้ นะคะ มาจากเรือน มรณะ โทษทีมาจากเรือนวินาศมามรณะนะคะ ก็นั่นแหละ อะไรต่างๆที่มีปัญหาศัตรูอุปสรรคทุกอย่างของชาวเมถุน ก็เหมือนกับว่าคลี่คลายลงไป นะคะ แต่เพียงแต่ว่าท่านอาจจะอยู่แบบไม่ค่อย เอ่อ เขาเรียกว่า อืม แอคชั่นมากอ่ะ อาจารย์มองการจะทำอะไรเหมือนระมัดระวัง การวินิจวิเคราะห์ ไตร่ตรองให้รอบคอบจะทำอะไรเนี่ยท่านจะค่อนข้างสุขุมสุขุมมากๆเพราะ พระพุธเข้าเรือนมรณะอยู่กับพระเสาร์ที่เป็นคู่ คือพระเสาร์ช้าแต่มั่นคงไงทำอะไรก็ล่าช้าอยู่แล้วนะคะพอมาอยู่ที่คำว่ามรณะด้วยกันคู่สมพลนี้ก็ ยิ่งทำให้ให้แบบ ความคิดความอ่านมองมองการไกลวางแผนยาวๆอ่ะไม่ได้ว่าจะทำอะไรแบบหุนหันพลันแล่นน่ะ นะก็จะเป็นอยู่ประมาณนั้นเนาะจากช่วงที่ผ่านมากับ ช่วง วันที่หนึ่งมีนาแต่พอวันที่สองมีนาดาวจะมีการเคลื่อนไหวค่ะดาวตัวท่านนั่นแหละ ดาวพระพุธนี่แหละ เดินขึ้นไปที่ อ่าราศีกุม ให้ความหมายดีขึ้นแล้วค่ะ ตัวท่านเดินไปที่เรือนสุภะค่ะ สุภะแปลว่าชื่อเสียงความสำเร็จแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แปลว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์แปลว่าเรื่องสัญญาเอกสารเรื่องการโปรโมทอ่านะคะเรื่องการเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศทุกอย่างจะเกิดความสำเร็จ พระพุธจับคู่กับ พระอาทิตย์กับ พฤหัส เป็นคู่วิชาการกันอยู่เป็นคู่คู่มิตรพระอาทิตย์พฤหัส คู่วิชาการ คู่เอกสารคู่เรื่องของสัญญานะคะอยู่ในความหมายสุภะเพราะฉะนั้นชาวเมถุนท่านไหนที่เดินวีซ่าไปต่างประเทศ ก็จะได้รับความสำเร็จท่านไหนที่เดินเรื่องของเอกสาร ทาง หน่วยงานราชการหรือเรื่องของการฟ้องร้องอะไรอยู่ก็ได้นะคะท่านก็จะประสบความสำเร็จชัยชนะเป็นของท่านนะคะเพราะท่านเข้าเรือนสุภะ ที่เป็น เรือนของพระราหูเนี่ยอาจจะมีปัญหาอยู่แต่ ท่านมีไหวพริบปฏิภาณเนี่ย เป็นดาวตัวช่วยอยู่ต่อให้จะเป็นราหูก็จะกลายเป็นว่าช่วงนั้นน่ะท่านมีความคิดที่แบบ ฉลาดทันคนอ่ะเออไม่จนมุมอะไรง่ายๆนะเพราะว่าอยู่ในเรือนของพระราหู นะคะมันก็เลยไปกระตุ้นในแง่ของความคิดไอเดียใหม่ๆนู่นนี่นั่น ออกมาเยอะ นะคะท่านจะไม่ยอมให้ใครมาแบบเอาเปรียบท่านแต่ท่านก็ไม่ได้เอาเปรียบใครแต่ทำเพื่อธุรกิจทางการค้าท่านก็ทำด้วยความฉลาดเฉลียวอ่ะ ก็ต้องวางแผนในการ หาผลประโยชน์อะไรของตัวเองที่แบบอาจารย์มองยังอยู่ใน ทำนองคองธรรมไม่ได้แปลว่าเราไปเล่ห์เหลี่ยมแล้วโกงใครหรอกค่ะนะคะถึงถึงแม้ว่าจะอยู่เรือนพระราหูก็ตามเพราะอย่าลืมสิ กุมกับดาวคู่ เขาเรียกคู่มิตรภาพต่อกันไม่ได้เสียหาย ในภพคำว่าสุภะนะคะผู้ใหญ่อุปถัมภ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะในภพนี้ตัวท่านนะคะก็ถือว่าดี รับรองเรื่องงานก็ต้องมีการโปรโมทนะคะ ดาวการงานมาอยู่สุภะพฤหัสมาจากเรือนการงานนะคะก็ถูกโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้ใหญ่อุปถัมภ์และดาวพฤหัสมาจากเรือนปัตตนิด้วย เรื่องคู่ท่านมีเกณฑ์ใครโสดอยู่มีเกณฑ์ในคู่ทางไกล คู่ต่างถิ่นนะคะคนละจังหวัดหรือคนละประเทศคนละเชื้อชาติศาสนาเนี่ยมีเกณฑ์ใครเข้ามาช่วงนี้เป็นคู่บุญวาสนาบารมีของท่านเลยเพราะอยู่เรือนสุภะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ ไปถึงมั่นหมายแต่งงานไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ได้อย่างแน่นอนโดยเฉพาะใครที่คบหากันมานานเนี่ยจะเร็วเลยเมื่อพระพุธเข้ามา พบสุภะ นะคะ พบสุภะแล้วกุมกับดาวปัตตนิของท่านอ่ะ อ่ามันก็เลยให้ความหมายบวกๆนะคะหรือบางท่านอาจจะเจอคนรักในที่ทำงาน เนี่ยมีเกณฑ์คุยกันอยู่คนในที่ทำงานหรือเป็นลูกค้าท่านก็ได้ คนที่ดีลงานกันก็ได้เนี่ยใครโสดก็จะเจอประมาณนี้แต่ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วก็ยิ่งมีความสุขค่ะอาจจะมีแผนไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน หรือไปต่างจังหวัดก็ได้ไปไหนก็ได้มีเกณฑ์ที่จะต้องไปด้วยกันกับคนรักค่ะเพราะว่าตัวท่านกลุ่มกับดาวพฤหัสที่เป็นดาวของความรักนั่นเอง นะหรือท่านมีเกณฑ์ลงทุนกับคู่ครองท่านก็ได้ มีเกณฑ์เซ็นสัญญากับคู่ค้าคู่สัญญาซึ่งให้ผลประโยชน์ในเรื่องของเงิน เกิดขึ้นกับท่านอยู่แล้วนะคะได้ผลประโยชน์ดีๆอยู่แล้ว โอเคค่ะในวันที่สิบห้าค่ะ ดาวพระอาทิตย์ค่ะย้ายไปที่ราศีมีน พระอาทิตย์ เข้าราศีมีนนะคะในความหมายคำว่าสหชะพระอาทิตย์มาจากเรือนสหชะ สหชะเข้าเรือนกัมมะเนี่ยแหละค่ะมีเกณฑ์ได้งานใหม่ๆเข้ามายอดใหม่ๆออเดอร์ใหม่ๆ ติดต่อ contact ต่างๆกับลูกค้าหน้าใหม่ก็ได้ นะคะ มีเกณฑ์เคลื่อนไหวมันจะไม่นิ่งอะค่ะนะคะเพราะสหชะ เข้าเรือนกัมมะการงานต้องแบบมีออเดอร์เยอะขึ้นมีการเคลื่อนไหวมากขึ้นเจ้าของธุรกิจก็มีการกระจายสินค้าแบบ ส่งออกต่างประเทศก็ได้ Export Import อืมนะคะทุกอย่างมันจะไม่นิ่งแล้วจากที่ท่านอยู่เรือนมรณะมันนิ่งใช่ไหมคะพอพระอาทิตย์มาตรงนี้แล้วท่านก็มาเรือนสุภะเนี่ยดวงท่านจะมีการเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่บวก เป็นพลังบวกกับท่านมากๆเลย อ่านี่คือชาวเมถุนที่จะเจอนะคะแล้วก็พอวันที่สิบแปดนะคะดาวพระพุธเนี่ยเสิร์ชนะคะตัวท่านเดินเสิร์ชคือเดินเร็วเนาะ อ่าเดินมาที่ราศีมีนนะคะ ก็ยิ่งให้ผลในเรื่องของสัญญาเอกสารค่ะ มีเกณฑ์เดินเรื่องเอกสาร การค้าการธุรกิจติดต่อค้าขายคอนแทคต่างๆ ขายของออนไลน์อย่างเงี้ยก็ดีมากเป็นคู่ประชาสัมพันธ์คู่ที่จะบางท่านก็อาจจะยิงโฆษณาโปรโมทสินค้าของตัวเองก็ได้ นะคะกัมมะสุภะ ทำให้มีการเคลื่อนไหวมีคนเข้ามาใช้จ่าย จับจ่ายซื้อสินค้าท่านมากขึ้น หรืองานท่านก็มีโอกาสดีๆผู้ใหญ่สนับสนุนมากยิ่งขึ้นผลักดันมากขึ้น มองไปในเชิงบวกนะคะมองไปในเชิงบวกสำหรับชาวเมถุน มากมายเลยนะคะเพราะว่าหนึ่งนะถ้าอยู่ตำแหน่งอย่างเงี้ยอยู่มีน ท่านก็มีดาวที่ช่วยเหลืออีกเห็นไหมคะดาวโยกกันกับพระ พระพุธคู่ธาตุน้ำพระเสาร์คู่สมพลนะคะ พระอาทิตย์อย่างเงี้ยคู่สมพลคู่ธาตุไฟก็จะส่งผลเพราะดาวเขาโยกกันให้ความหมายส่งผลในเรื่องของดาวตัวเนี้ยอย่างพระศุกร์เนี่ยก็เป็นดาวการเงินดาวความรัก อะไรที่วินาศอะไรที่มีปัญหาอริก็จะเกิดการปรับความเข้าใจกันกับตัวท่านเนี่ยตัวท่านคือพระพุธเนี่ยเห็นไหมคะก็ให้ความหมายดีแบบเนี้ยที่อาจารย์พูดไปนะคะถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะคะแล้วก็ดูวันที่สามสิบที่ดาวใหญ่ย้ายก็คือดาวตรีเทพดาวพระราหู ที่จะ เดินย้อนมาที่ราศีเมษนะคะ เดินย้อนมาราศีเมษมาปะทะกับพระ พระเกศกับมฤตยูเป็นดาวคู่ปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงการโค่นล้มใหญ่ๆการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆแล้วจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรดีไหมต้องดูว่ามาจากภพอะไรอยู่เรือนภพอะไร นะคะ เพราะฉะนั้นมาอยู่เรือนอะไรล่ะเรือนลาภะ พอเป็นเรือนลาภะเป็นเรือนที่ดีแล้วพระราหูได้เทวีโชคก็ต้องให้ผลบวกกับ ชาวเมถุนนะคะ อ่าก็จะเป็นมาจากเรือนสุภะนะคะ สุภะ ลาภะเห็นไหมคะโชคลาภลอยขอพรพระราหูเนี่ย นะคะไปไหว้พระราหูได้โชคก้อนใหญ่ก็ได้ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะหรือท่านมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศก็ได้สุภะลาภะคนทางไกลให้โชคลาภ คนรักอยู่ต่างประเทศให้โชคลาภให้ก้อนใหญ่ๆ อ่านะคะพฤหัสอยู่เรือนของพระราหู อ่าก็ยังให้ผลดีในการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆแต่เปลี่ยนไปในทาง ที่ดีขึ้น โยกเป็นคู่คู่อ่า คู่ธาตุลม ในเรือนของ พระอังคาร นะคะ พระอังคารเนี่ย ไปอยู่เรือนมรณะนะคะมรณะ มรณะอริมรณะที่อาจารย์แปลไปนั่นแหละแต่พอ พระอังคาร มาถึงพระราหูเนี่ยก็กระตุ้นให้พระราหูมีกำลังมากขึ้นในแง่การ เอ่อไขว่คว้าโอกาสดีๆ สำหรับท่านน่ะท่านจะมีพลังมากขึ้นนั่นเองเพราะพระราหูคือสังคมใหญ่ๆด้วยโดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับหุ้นหวยปล่อยกู้นี่ก็ดีนะช่วงที่ดาว เอ่อ เข้าเรือนลาภะเนี่ยดาวพระราหูสุภาลาภะเนี่ย ก็จะให้ผลในเรื่องของโชคลาภกับท่าน นะคะลาภแบบลาภลอยแบบไม่คาดคิดคาดฝันดาวพระเกตเนี่ยดาวกระตุ้นกันอยู่เนาะ ดาวแบบการเปลี่ยนแปลง นะเพราะฉะนั้นดาวให้คุณแบบนี้ก็ท่านก็ลองมองจังหวะที่อาจารย์พยากรณ์ไปนำไปเป็นไกด์ไลน์กับชีวิตของท่านได้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านและก็ชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของอาจารย์ถ้าถูกใจอาจารย์ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ